เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
Oh no! เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อี
เนาะ
เฮ้ยไปเจียมเอาอีกแล้วนะร้านเนี้ย
เอาอีกแล้วอะไรแม่
มีคนไปโพสต์ว่าร้านเนี้ยเจ้าของร้านน่ะไม่รับผิดชอบไม่ซื่อสัตย์
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าร้านเขาไม่ซื่อสัตย์อ่ะเขาจะโดนใส่ร้ายก็ได้นะแม่
แม่มีวิธีนี่พี่แชมป์ พี่แชมป์จัดการต่อ
น้องๆมาทางนี้ครับ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ในจานมันมีแมลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ยเหรอคะ เดี๋ยวรีบไปทำมาให้ใหม่เลยค่ะ
อ่ะพี่แชมป์หิวใช่ไหมกินของแม่ก่อนเลยลูก
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวก็มา
กินไปเถอะแม่มั่นใจว่าเดี๋ยวจานใหม่มาก็เป็นจานเดิมนั่นแหละ
แม่หมายความว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
จานใหม่มาเสิร์ฟให้แล้วค่ะ
พี่แชมป์คอยดูนะเดี๋ยวจะต้องมีต่างหูแน่ๆ
ไหนไหน
เอามันไม่มีต่างหูอะ
อ้าวไม่มีเหรอ
เฮ้ยไม่มีจริงๆด้วยพี่แชมป์
ผมบอกแล้วว่าแม่มองโลกในแง่ร้ายเกินไปเข้าใจเขาผิดเลยเห็นไหม
เออนั่นสิเนาะแม่อาจจะคิดมากไปก็ได้
ทำไมมีต่างหูในผัดไทยผมล่ะ
เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเจ๊
กูไม่ยอม
ป้าเป็นอะไรคะ
ป้าเป็นเบาหวานสงสัยจะขาดน้ำตาลในเลือดเวียนหัวมากเลย
อ้าวเหรอคะรถหนูมีหนมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะคุณป้า
ป้าหิวน้ำ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้
โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยโอ๊ยปวดท้อง
นี่ค่ะป้า เฮ้ยเอ้ย
โอ๊ยปวดท้องโอ๊
เป็นอะไรอีกอะคะ
ป้าเป็นไรป้าเป็นไร
ยน้องคนนี้เขาเอาขนมนี่มาให้กิน
ขนมนี่มียาพิษเหรอคุณ
ไม่มียาพิษมันเป็นไปไม่ได้ขนมนี้ฉันเพิ่งซื้อมาเองนะแล้วก็เปิดซองเองใหม่ๆด้วย
ถ้าไม่มีพิษคุณกล้ากินหรือเปล่าล่ะ
ทำไมฉันจะไม่กล้ากิน
อย่ากินแม่อย่ากินอย่ากินอย่ากินสองคนนี้เขาเป็นพวกเดียวกันแม่เขาเลือกเหยื่อเป็นผู้หญิงเขาแกล้งเป็นลมมาขอขนมขอน้ำในจังหวะที่แม่ไปหยิบน้ำเขาแอบกินอีโนเข้าไปในปากเพื่อมีฟองแล้วโวยวายในจังหวะที่แม่เผลอเขาก็แอบใส่ยาลงขนมเพื่อหวังวางยาแม่ถ้าแม่กินเข้าไปก็เข้าแผนพวกมาเลยดิ
มีหลักฐานหรือเปล่า
กล้องหน้ารถบันทึกวิดีโอไว้หมดแล้ว
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
คุณคะคุณหมาที่ฉันหายค่ะถ้าเจอติดต่อตามนี้นะคะมีรางวัลให้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ เฮ้ยมันใช่หมาตัวเดียวกันนี่หนูเจอหมาของคุณป้าแล้วนะคะตอนนี้ประกาศขายอยู่ที่สนามอะค่ะคุณป้ารีบมาด่วนเลยค่ะ
ป้าติดธุระด่วน
อ้าวเหรอคะ
หนูช่วยป้าด้วยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปถามให้ค่ะหมาตัวนี้ขายเหรอคะ
ค่ะ 3,000 เองค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูเช็คแป๊บนึงนะคะก็ขาย 3,000 นะคะคุณป้า
ป้าให้ 5,000 เลย 2,000 ให้หนู
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
พ่อครับผมอยากได้หมาตัวนั้น
ได้สิลูก ลูกผมอยากได้หมาตัวนี้ขายผมนะครับ
ไม่ได้นะคุณฉันเห็นก่อน
คุณป้าขายให้ผู้หญิงคนนี้เท่าไหร่ครับผมให้2 เท่าเลย
3,000 นะคะ คุณให้ 6,000 เหรอคะ ถ้างั้นป้าให้คุณค่ะ
อ้าวป้าเมื่อกี้หนูจะเอาแล้วไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรแป๊บนึงนะคุณป้าตอนนี้มีคนจะเอาราคา 6,000 แล้วอะค่ะ
ป้าให้ 10,000
คุณป้ามาซื้อเองได้ไหมคะ
ป้าติดธุระด่วนป้าไปไม่ได้
โอเคค่ะโอเคก็ได้ค่ะให้ 10,000 ค่ะ
พ่อผมจะเอาของ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ผมให้12,000เลยป้า
โอ้ยคุณป้าไว้12,000แล้วค่ะ
ทุ่มสุดตัว15,000เลย
โอ้ยมันสูงมากคุณป้าจะดีเหรอคะ
ป้าโอนให้หนู20,000หมาตัวเนี้ยป้ารักเหมือนลูก ป้าให้ใครไม่ได้จริง
หนูเข้าใจค่ะว่าคุณป้ารักหมามาก
ๆ เดี๋ยวเสร็จธุระป้าโอนให้เลย
โอ้ยจะดีเหรอคะคุณป้า
ป้าติดธุระด่วน หนูช่วยป้าด้วยนะ
แต่เดี๋ยวคุณป้าโอนให้หนูจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวป้าโอนให้เลย
ได้ค่ะโอเคก็ได้ค่ะ ป้าคะหนูให้15,000เลยค่ะ
เฮ้ย คุณจะเอาไปก็เอาไป เดี๋ยวพ่อหาที่อื่นให้สวยกว่านี้อีกนะ โอเคป้า
ป้าเดี๋ยวหนูสแกนโอนเลยนะคะ
เดี๋ยวแม่
ฮะเอาพี่แชมป์มาได้ยังไง
แม่อย่าไปหลงเชื่อพวกเขานะเขาเป็นพวกเดียวกันหมดเลยเขาแกล้งทำเป็นหมาหายทั้งที่เป็นหมาของพวกเขาเองสองพ่อลูกคู่นั้นทำทีเป็นอยากได้ แกล้งให้ราคาสูงๆเพื่อแข่งให้แม่จ่ายเงินมากขึ้นถ้าแม่ตกลงจ่ายเงินไป15,000เขาทั้งหมดก็จะหายตัวไปทั้งแก๊งเลย แม่ก็ได้หมาตัวน้องไปเลี้ยงเองที่บ้านในราคาสูงมากป้าที่ประกาศหาหมาก็จะติดต่อไม่ได้ เนี่ยแม่ดูนี่สิ
อ้าวเฮ้ยคุณป้า
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
แม่อย่าไว้ใจใครง่ายๆสิครับมิจฉาชีพมันเยอะมากแม่ต้องระวังตัวดีๆนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
เฮ้ยพี่ดูนั่นดิ
วันโนสุขังภารัง
อะไรดูอะไรก็นั่นไงเห็นพี่แชมป์กับแม่ตา แม่ตายกมือไหว้ลูกด้วยถามมา
เออ นั่นดิ ปกติ ลูกต้องไหว้แม่ไม่ใช่เหรอ
วิธีทำให้แม่ยกมือไหว้ลูก จดจำและนำไปใช้
โยมน้องพี โยมน้องข้าวฟ่าง เนียนพี่แชมป์มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มานี่เร็วพร้อมนะ
พร้อมเจ้าค่ะ
ทำอะไรกันครับ ขออนุญาตฟังด้วยนะครับ
เชิญเลยโยม ที่โยมน้องพีและโยมน้องข้าวฟ่างเห็น โยมแม่ยกมือไหว้เณร ไม่ได้ไหว้ในฐานะญาติ ไม่ได้ไหว้เพียงเพราะเณรห่มผ้าเหลือง แต่ยกมือไหว้เพราะเณรบวชอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ของพระพุทธศาสนาไหว้ศีลทั้ง10ข้อ ที่เณรถือปฏิบัติธรรมอยู่ต่างหากซึ่งโยมแม่และพุทธศาสนิกชนทั่วไปถือศีลเพียง5ข้อเท่านั้น
สาธุครับ แล้วผู้หญิงบวชเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าชี ถือศีล8ข้อนะโยม
ถ้าผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วบวชเรียกว่าเณรด้วยไหมครับ
หากอายุยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ก็บรรพชาเป็นสามเณรถ้าอายุ 20 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ก็อุปสมบทเป็นพระสงฆ์ต้องถือศีล 227 ข้อ
ถ้างั้นผมนมัสการลาเลยครับเณร
อ้าวโยมเสือจะรีบไปไหนล่ะ
ก็เตรียมตัวไปลาบวชดิครับเณร ผมยอมถือศีล 227 ข้อ ดีกว่าให้แก่ที่บ้านมันโขกสับคราวนี้แหละเมียจะได้ยกมือไหว้สักทีนมัสการลาเลยครับเณร
ข้าวฟ่างกับน้องพีเข้าใจแล้วใช่ไหมลูกว่าทำไมแม่ตาถึงยกมือไหว้เณรพี่แชมป์
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจก็ดีแล้วลูก ถ้าอย่างนั้นเรานมัสการลาเณรกันเถอะนะนมัสการลาค่ะ
เจริญพรนะโยม
สาธุ
รถหายแม่งทำไงวะ
เกิดอะไรขึ้นคะพี่
เครียดไว้คุณจะทำไงวะเนี่ย
มีอะไรช่วยไหมครับพี่
รถพี่หายอะสิ เดี๋ยวนี้ห้างอะบัตรจอดรถก็ไม่มี ยังมีป้ายปิดอยู่ตรงนั้นเลย ถ้ารถหายหรือทรัพย์สินสูญหาย เป็นความรับผิดชอบของเจ้าของรถห้างไม่รับผิดชอบใด
พี่แต่หนูเห็นเขาแชร์ข้อมูลกันเยอะแยะเลยถ้ารถหายนะ รีบเข้าไปในห้างซื้อของให้มีใบเสร็จของห้างเขาจะต้องรับผิดชอบนะพี่
ๆ พี่ซื้อของมาก็มีใบเสร็จนี่ไง
มีหลักฐานแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมีหลักฐานเพิ่มเติมก็ดีนะครับ ถึงเราไม่มีหลักฐานเนี่ยห้างก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ
อ้าวเหรอ
แค่มีกล้องวงจรปิดเห็นพี่เขาเข้าไปซื้อของในห้างจะซื้อหรือไม่ได้ซื้อของหรือว่าของหมดก็ถือว่าพี่เขาเป็นลูกค้าของห้างแล้วแต่จริงๆแล้วมีใบเสร็จก็ดีครับมีหลักฐานยืนยันทำให้มีความแน่นหนามากขึ้นครับ
แต่ป้ายประกาศชัดเจนนะว่าไม่รับผิดชอบอ่ะ
มันเป็นข้อตกลงฝ่ายเดียวนะในห้างก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ครับ
ชัวร์หรือเปล่าพี่แชมป์
ชัวร์ครับแม่ผมเรียนกฎหมายนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลมาจากเพจทนายเพื่อนคุณแล้วก็ชัวร์ก่อนแชร์ด้วยครับ
พี่ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยเนี่ย
ครับมีคนยังไม่รู้เรื่องนี้เยอะเลยช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ
ข้อมูลมีประโยชน์แบบนี้ช่วยกันส่งต่อเยอะๆนะคะ เฮ้ยนี่พี่แชมป์เอาของแม่ไปใช้อีกแล้วเหรอแม่เพิ่งซื้อมาจากเซเว่นเนี่ย
เปล่าผมไม่ได้เอาไปนะครับแม่
ถ้าพี่แชมป์ไม่เอาไปแล้วใครจะเอาไป
เอาลุงเสือนี่เป็นอะไรของเขาเนี่ย
ก็ผมไม่ได้เอาไปจริงๆครับแม่
เมื่อกี้ผมเห็นลุงเสือวิ่งออกจากบ้านเราไปอะครับ
เอ๊ะหรือว่าพี่เสืออีกแล้วเหรอเนี่ย
ผมมีแผนครับแม่
พี่แชมป์ดูสิ แม่ซื้อสบู่วิซีกับเซรั่ม double วิซีของ Royal Beauty มาฝาก นี่ไง พี่แชมป์ชอบแม่ตาก็จัดให้
ตั้งแต่ผมใช้คู่นี้หน้าผมก็เนียนนุ่มไม่มีสิวหน้าใสขึ้นเยอะเลยครับ
คู่นี้แม่ตาก็ใช้ประจำ เมื่อก่อนนะแม่ก็หน้าหมองโทรมไม่สดใส จนตอนนี้หน้าแม่ดีขึ้นเยอะเลย
ช่วยผมหาของในบ้านหน่อยครับผมหาไม่เจอเลย
โอ้ยลูกหาอะไรไม่เคยเจอตลอด
สบู่วิตซี double เซรั่มวิตซีเฮ้ยทำไมมันติดแบบนี้ มันไม่ออกอ่ะ
พี่แชมป์ก็ติดกาวตาช้างไว้จับขโมยไงครับ
พี่แค่อยากหน้าใสอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหน
ก็ซื้อที่เซเว่นไงคะพี่เสือราคาหลักสิบเองค่ะ
จะทำโทษลุงเสือยังไงดีครับ
ถ้างั้นพี่เสือท่องไปเลยวิซี Royal Beauty ซื้อที่เซเว่น100 ครั้ง
200 ครั้งไปเลยครับ
วิตซีรอยัลบิวตี้ซื้อที่เซเว่น
กี่ครั้งดีคะทุกคน
ได้ไม่กล้าขโมยอีก
FC เขาบอกว่าอยากเห็นข้าวฟ่างเนี่ยใส่กางเกงช้างไปเต้นหน้าเซเว่น
ไปเต้นก็ได้ ถ้าแม่ตาพาผมไปถ่ายกับอวตารได้อะทำไม่ได้สิ
แน่ใจนะข้าวฟ่างดูนี่สิ
เฮ้ยได้ชิดคนดังอะแม่ตาทำได้ไงเนี่ย
แม่ตาใช้ AI Marvel เลือก template ภาพยนตร์ รูปแรกเป็นรูปเรา รูปที่สองเป็นรูปอวตาร
เฮ้ยแม่ตาสวีทหวานกับพระเอกอวตารด้วยอะ
แม่ตาน่ะชอบ template ปีใหม่เขามี template เท่ๆให้เลือกเพียบเลย
ก็ดีนะครับแม่ตา เอาไว้ทำส่งให้เพื่อนๆ เอาไว้โพสต์ออนไลน์เรียกยอดวิว
ว่าแต่ข้าวฟ่างอะอย่าลืมทำตามสัญญานะ แต่งกางเกงช้าง แต่งหญิงไปเต้นโชว์ที่หน้าเซเว่น
ได้เลย ถ้าคลิปนี้ถึง 15,000 ใจ 1,500 คอมเมนต์
โอ้โห แล้วจะถึงเลยเนี่ย ฝากทุกคนช่วยกดทุกปุ่มเลยนะคะ และคอมเมนต์ว่าอยากดูไว้หน่อยค่ะ
ยังไงก็ไม่ถึงหรอก
ถึง เรามาแก๊งข้าวฟ่างด้วยกัน กดมาเยอะๆนะทุกคน
เลยจ้า มาเลยจ้า หมูสดๆ โอ้โหชิ้นใหญ่มาก
น้องหมูแดง2 โล
ๆ ได้ครับ หมูแดง2 โล 400ครับ
เขียนบิลให้ด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
ช่วยเขียนบิลเป็นหมูแดงโลละ300 3 โล 900นะคะ
เอ้าทำไมล่ะครับ
ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ฉันทำงานเป็นแม่บ้านให้เขาเงินเดือนนิดเดียว ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ ฉันจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกล่ะ
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่ มันโกงชัดๆเลยถ้าผมช่วยพี่เท่ากับผมโกงไปด้วยดิ
โอ้ไม่ได้ก็ไม่เอาวะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนให้ก็ได้
เออ ให้มันง่ายๆแบบนี้สิ
อ่ะพี่
ก็แค่นี้แหละทำเป็นเรื่องมากไปได้ปัดโธ่ ภาษาอังกฤษที่เขียนอยู่ข้างล่างนี่มันแปลว่าอะไร
อ๋อ หลานผมเอาไปเขียนเล่นไม่มีอะไรหรอก
หรอโอเค
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะคุณนายได้หมู3 โลมาแล้วค่ะ ใบเสร็จหมวยวางไว้ปลายเตียงคุณยายนะคะ
โอเคจ้าวางไว้ได้เลย
หมู3 โล900ทอน100นะคะ
เงินทอน100ไม่เป็นไรหมวยเอาไปเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นหมวยไปเข้าครัวเลยนะคะ
โอเคเรียบร้อย
Oh no! Come on.
หมวย
ค่ะ ว่าไงคะ
ซื้อหมูมากี่โลนะ
3 โลตามที่คุณนายสั่งไงคะ บิลก็เขียนให้แล้วนะคะ
แน่ใจนะว่า3 โลอะ
แน่ใจสิคะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณนาย
ไหนว่า3 โลไง นี่มัน2 โลเองนะ
พ่อค้าหมูนี่มันขี้โกงจริงๆเลย คุณนายรออยู่นี่นะ เดี๋ยวหมวยจะไปจัดการมัน
พอแต่หมวยไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ ใบเสร็จเนี่ยมันบอกทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว รู้ไหมว่าภาษาอังกฤษที่เขียนในใบเสร็จเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
ไม่ทราบค่ะ
เขาเขียนมามันแปลว่าแม่บ้านไม่ซื่อสัตย์2 โล400แต่เธอให้เขียนเป็น3 โล900เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอะหมวย ฉันไว้ใจเธอมาตลอดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ หมวยไม่เคยทำเลยค่ะ ขอโทษนะคะ คุณนาย หมวยจะไม่ทำอีกค่ะ
อย่างนี้สร้อยต่างหูกำไลของฉันที่หายไปก่อนหน้านี้เป็นฝีมือเธอใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคุณนาย หมวยไม่ได้เอาไปค่ะ
เธอไม่ต้องรีบอธิบายกับฉัน ไปให้ปากคำกับตำรวจเองแล้วกันนะ
หมวยขอโทษ คุณนาย อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ คุณนาย เดี๋ยวหมวยจะเอามาคืนให้หมดเลยค่ะคุณนาย หมวยขอร้องคุณนาย
จับเธอด้วยมัวช่วยจับหน่อยอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล